เอาละค่ะ เรามาที่ข่าวสุดท้ายกันแล้วนะคะ คุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการลดวงเงิน QE ภายในปีนี้นะคะ แต่ไม่เร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายค่ะ คุณเจอโรมพาวเวลได้ออกมากล่าวในงานสัมมนาวิชาการของเมือง Jackson Hole นะคะ ได้ออกมาบอกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ฟื้นตัวกลับมาอย่างแข็งแกร่งเลยทีเดียวค่ะ โดยอัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็เข้าสู่เป้าหมายของเฟดแล้วนะคะ ในส่วนของภาคแรงงานก็มีการฟื้นตัวได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้คุณพาวเวลได้ออกมาบอกอีกนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในคณะกรรมการส่วนใหญ่ที่เห็นเหมือนกันนะคะว่าควรจะมีการทำ tapering ในปีนี้ค่ะสำหรับในรอบการประชุมของเฟดในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้คุณพาวเวลยังกล่าวอีกว่าการปรับลดวงเงิน QE เนี่ยไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อทันทีนะคะ โดยบอกว่าเฟดเนี่ยจะยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับเดิมต่อไปค่ะ จนกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีการจ้างงานแบบเต็มศักยภาพค่ะ ในส่วนอัตราเงินเฟ้อนั้นนะคะคุณพาวยังกล่าวอีกว่าเงินเฟ้อที่สูงขึ้นในตอนนี้เนี่ยเป็นแค่ภาวะชั่วคราวเท่านั้นนะคะแล้วก็น่าจะค่อยลดลงไปหลังจากนี้นะเนื่องจากการปรับตัวขึ้นมาในครั้งนี้นะคะเกิดจากการพุ่งขึ้นของราคาสินค้าแล้วก็บริการเพียงไม่กี่กลุ่มเท่านั้นค่ะ สุดท้ายคุณพาวเวลยังบอกอีกว่านะคะในเดือนล่าสุดตัวเลขการจ้างงานในเดือนกรกฎาคมค่ะออกมาค่อนข้างแข็งแกร่งนะแต่ว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าก็แพร่ระบาดมากขึ้นเช่นกันนะคะแล้วก็เฟดเนี่ยจะติดตามแล้วก็ประเมินข้อมูลต่างๆแล้วก็ความเสี่ยงอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะก็ถือว่าเป็น positive surprise เล็กๆกันนะคะสำหรับข่าวนี้เพราะว่าเฟดเนี่ยก็ไม่ได้มีการรีบเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าวงเงินที่จะลด QE เนี่ยก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสอง แสนล้านเหรียญนะคะ ก็ถือว่าน้อยกว่าที่ตลาดคาดเอาไว้ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคาดว่าอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า แสนล้านเหรียญต่อเดือนค่ะซึ่งก็ทำให้ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ต่างก็ทำนิวไฮกันไปหมดเลยนะคะสำหรับใครที่รออยู่นะคะก็แนะนำสามารถซื้อตลาดหุ้นสหรัฐได้เลยนะคะซึ่งนิกกี้เนี่ยก็อาจจะแนะนำให้เน้นไปยังหุ้น growth นะคะมากกว่าหุ้น value เนื่องจากว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วนะคะอย่างกลุ่มของ ไอ ที แล้วก็ Healthcare ค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะต้องขอบพระคุณเพื่อนๆมากค่ะตอนนี้เนี่ยมีผู้ติดตามใน Blockdit ของน้อง สองพัน คนแล้วค่ะใน YouTube ก็เร่งตัวขึ้นมาถึง สองร้อย คนแล้วนะคะทั้งนี้เนี่ยน้องอยากได้ผู้ติดตามใน YouTube สัก หนึ่งพัน คนนะคะยังไงช่วยกดติดตามให้น้องหน่อยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะและไม่อยากพลาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้นิกกี้แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้นิกกี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ